มูลนิธิสหพันธ์ครอบครัวภาคตะวันตกร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหินเปิดโครงการครอบครัวไทยรู้รักสามัคคีมีจิตอาสาแทนคุณแผ่นดินค่ะ วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ณ ห้องประชุมนเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหิน นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการครอบครัวไทยรู้รักสามัคคีมีจิตอาสาแทนคุณแผ่นดิน พร้อมด้วยนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่ร่วมต้อนรับ มีตัวแทนคู่สามีภรรยาชุมชนในเขตเทศบาลเข้าร่วมโครงการกว่า ห้าสิบ คู่ มีนายชูชาติชัยฤทธิเลิศผู้อำนวยการมูลนิธิสหพันธ์ครอบครัวภาคตะวันตก กล่าวรายงานการจัดโครงการครอบครัวไทยรู้รักสามัคคีมีจิตอาสาแทนคุณแผ่นดิน และงานฉลองครอบครัวรับพรนานาศาสนาเพื่อสันติภาพ โดยมูลนิธิสหพันธ์ครอบครัวภาคตะวันตกร่วมกับเทศบาลเมืองหัวหิน จัดขึ้นมีนายเดเมียนดังคีประธานสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสามัคคีและสันติภาพโลกภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหนึ่งกล่าวปาฐกถาพิเศษ ได้รับเกียรติจากคู่สามีภรรยานายปรภาสรัตนชาครและนางกชกรรัตนชาครนำทำกิจกรรมสานใยรักพิธีครอบครัวรับพรนานาศาสนา มีนางกุสุมาพนอนุอุดมสุขผู้อำนวยการกองส่งเสริมสถาบันครอบครัวกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคง และนางสุนีวเรเนียรองผู้อำนวยการสหพันธ์ครอบครัวภาคกล่าวแสดงความยินดี วัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อรณรงค์เสริมสร้างคุณค่าของการแต่งงานและฟื้นฟูสถาบันครอบครัวให้มั่นคงเข้มแข็ง ส่งเสริมความรักคุณธรรมจริยธรรม ความสามัคคีและสันติสุขให้กับครอบครัวสังคมและประเทศชาติ ประสานความร่วมมือให้เกิดเครือข่ายครอบครัวรับพรต้นแบบที่เข้มแข็ง ทั้งในระดับครอบครัวชุมชน ร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหาเยาวชนและครอบครัวในทุกระดับ โครงการอบรมส่งเสริมศักยภาพศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน เป็นโครงการที่จะช่วยส่งเสริมความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งโครงการ ซึ่งนอกจากผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับการเสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อกัน ได้เรียนรู้ถึงวิธีการแสดงออกถึงความรักต่อคู่สมรสของตนแล้ว ผู้เข้าร่วมโครงการจะสามารถพัฒนาตนเองไปสู่การเป็นแกนนำในการเฝ้าระวังความรุนแรงในครอบครัวในชุมชน และเป็นครอบครัวต้นแบบที่ครอบครัวอื่นสามารถนำไปเป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปได้
สองสาม